เบรกสายการบินได้นะมันจุดพลุเผาฟ้าเลยนะเผาฟ้าอย่างเงี้ยจารีตประเพณีหรือเปล่า ผมคิดว่าสมัยก่อนนะได้มันน้อยนะตอนนี้ผมกล้าพูดหรือสงกรานต์เนี่ย ไปจัดเน้นที่สุโขทัยผมงงมากสุโขทัยไม่มีน้ำจะกินน่ะ ใช่ไหมแทนที่จะไปจัดอยุธยาเนี่ยจัดสุโขทัย อะไรต่างๆผมว่าจารีตประเพณีด้วยความเป็นห่วงด้วยความเคารพพี่น้องเราต้องช่วยอนุรักษ์ต้องอนุรักษ์จริงๆนะครับนะฮะ แล้วก็คือในเรื่องอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ ทรัพยากรน้ำอยากมองในเรื่องของการนำกลับมาอะไรการ recover อะไรต่างๆนะฮะตอนนี้เห็นว่าน้ำเสียเราไม่มีทางทำกลับมาได้ก็ขอเน้นอีกอย่างกทมเนี่ยชาวบ้านต่างๆเราถูกออก กฎหมายบอกว่าให้ออกแบบทั้งระบบระบายน้ำฝนระบบน้ำเสียซึ่งเรียก sewer กับ storm drain แยกเสร็จหน้าบ้านกทมรวมกลับเหมือนเดิม แล้วตรงนี้ผมจะรีไซเคิลยังไง นะครับใช่ไหมขยะเหมือนกันเนี่ยสอนโรงเรียนเขียวแดงเหลืองรถมันมาคันเดียวอะครับ มันก็รวมเหมือนเดิมสนุกมากเลยอ่ะผมก็เห็นกิจกรรมนั้นผมไม่กล้าจะไปหยอดแล้วเดี๋ยวมันก็เหมือนเดิมผมใส่ถุงดำเอาไปเลยกันรวมกัน ตรงนี้ผมว่าต้องกล้าเพราะว่าตอนนี้ทรัพยากรมันหายากจริงๆนะครับนะฮะพอแล้งลงน้ำลงมาเนี่ยคุณภาพกลายเป็นพระเอกเลยให้ปวดกระบาลเล่นใช่ไหมนะฮะจะทำยังไง นะครับอยุธยาเนี่ยผมเห็นท่านศรีสุวรรณโพสต์ทุกวันเนี่ยเห็นภาพเอาหมดแล้วนะเดี๋ยวก็ตัดเวลาครับขอแค่นี้ก่อนก็นะฮะโอเคด้วยความขอบคุณที่ที่ปฏิรูปทำเหนื่อยมากนะผมก็เล็งๆอยู่ข้างนอก ครับโอเคครับ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ เอ่อไปที่ พี่เอกวิทย์คะในฐานะที่พี่เอกวิทย์รู้เรื่องทุกอย่างเป็นคนจัดเตรียม PowerPoint แปลว่ารับทราบในรายละเอียดทุกอย่างพี่เอกวิทย์มีความเห็นเพิ่มเติมหรือมีประเด็นห่วงใยอะไรบ้างคะ
มันไม่ติดนะ
ครับขอบพระคุณครับที่มีโอกาสได้ได้มาพูด
ต้องอันนี้ซ้อนอีกทีพี่
ยินดีครับได้พบปะประชาชนด้วยนะครับวันนี้ เอ่อ
เออเออพี่วันนี้นักวิชาการค่ะพี่ยังไม่ใช่เป็นสสนะคะพี่
ผมตั้งใจจะพูดอยู่สองประเด็นคือประเด็นของ empower คือการให้ ให้ประชาชนมี
ต้องชาร์จ
มีอำนาจมีปากมีเสียงนะครับกับอีกประเด็นก็คือเป็น
อ๋อเดี๋ยวต้องไปชาร์จจะใช้ได้แต่มันไม่เสียบเสียบตรงนี้ป่ะ
conductor
นะ มีปลั๊กใช่ไหม
ประเด็นแรกเนี่ยนะครับผมก็อ่านใจ
เออได้เสียบอ่ะ
ประชาชนทุกท่านที่มาวันนี้
ใช้ได้ได้
ผมว่าหลายท่านก็ต้องมีความหวังนะครับว่าเอ๊ะมาวันนี้เราจะได้อะไร
เออ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไฟผมก็ใช้ได้แล้วใช้ได้
จะได้อะไร แล้วที่เรา เราร่างกฎหมายกันมาเนี่ยนะครับ สิ่งที่อยู่ในใจตลอดก็คือว่า มันถึงมันถึงคราวของประชาชนแล้ว
พี่ใช้เบอร์อะไร
ถ้า
ฮะ เบอร์อะไรเบอร์มือถือ
ถ้าเป็นอย่างก่อนเนี่ยนะครับคนที่จะมานั่งร่างนี้ต้องเป็นสสหรือสวครับ
เนี่ย ไอเนี่ย มันขึ้นสปีโด สปีโดแล้วเบอร์พี่ใช้เบอร์อะไรเบอร์อ๋อผมใช้
แต่วันนี้ เรามีโอกาสเข้าไปนั่งร่าง
ซิมต่างหากเขาสิ
แล้วผมเองมันไม่มีเขาภาษาอังกฤษว่า hidden agenda หรือว่าภาษาไทยนี่ก็บอกว่า
เสียตังค์น้อยเพราะว่าดีแท็เนี่ยพอนั้นเสร็จมันลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกอะ